ต้องการออกซิเจน ซึ่งเวลานั้นอ่ะอย่างน้อยต้องใช้เวลาค่ะประมาณสี่ ยี่สิบถึงสี่สิบนาทีนะคะ เป็นเวลาที่ดีค่ะของการเผาผลาญไขมันค่ะ ค่ะ แล้วก็ทุกๆ สามพันห้าร้อย แคลอรี่อะค่ะ น้ำหนักเราจะลดไปถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเรากินเข้าไปมากๆ มันก็จะสะสมสะสมขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ ถ้าเกิดเราเผาผลาญได้ในทุกๆวันนะคะ ห้าร้อย แคลอรี่อะค่ะ ในเจ็ดวันเนี่ย น้ำหนักเราจะสามารถลดลงไปอย่างมากเลยนะคะ คือเจ็ดกิโล ห้ากิโลหรือเจ็ดกิโลเลย ใช่ ถ้าเกิดทุกคนกินตามอาหารที่เราใส่ไปในโปสการ์ดนะคะ ที่เราแจกไปให้มันมีความรู้นะคะ สามารถลองไปดูได้ ใช่ อย่าทิ้งกันนะคะ เราเขียนกับมือเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เจ็ดวิธีการออกกำลังกายนะคะ ที่ทำให้หุ่นเราเป๊ะนะคะ อย่างแรกเลยคือการกระโดดเชือก